สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก็ค่ะทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นคุณแอลนะคะผู้บริหารของทาง HerHyness ค่ะแล้วก็น้องหลิงหลิงนะคะยังไงเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางผู้บริหารพูดเกี่ยวกับในงานสักนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ก็จริงๆ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาร่วมงานเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของ Her Highness นะคะ ก็ยังไงก็อยากจะขอฝากทั้งกันแดด Her Highness แล้วก็น้องหลิงหลิงสำหรับพี่นักข่าวทุกๆ คนเลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไม่อยากไปแล้วเหรอไปแล้ว
แค่นี้เลย
ไปเลยค่ะ
อ่าโอเคหมดแล้วเนาะ
ขออนุญาตให้น้องหลิงหลิงพูดในฐานะ
ค่ะ
brand am ครั้งแรกให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ได้ลูก
ค่ะวันนี้ก็มากับ Her Highness นะคะเป็น Brand Ambassador ของ Her Highness ค่ะซึ่งดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากด้วยที่เป็น Ambassador คนแรกของ Her Highness ค่ะซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราชื่นชอบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Product หรือ Concept ที่เขาใส่ใจให้กับคนคนที่ใช้ Product อะค่ะใช่ก็อืมตัวกันแดดนะคะเป็นมีสามตัวค่ะ ส่วนเอ่อ ตัวที่หลิงใช้ก็คือจริงๆหลิงใช้ผสมผสมกันเลยแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่วันนะคะใช่ส่วนมากก็จะใช้หลอดชมพู
อ่ะแล้วแต่วัน อืม ค่ะ
ซึ่งใช้สามปั๊มต่อวันนะคะแล้วก็มีตัว
อืม
ยู วี Adapt นะคะมันก็จะกันเหงื่อซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ ที่ฉลาดมากๆซึ่งทาแล้วเขาสามารถกันเหงื่อแล้วทำให้ผิวเราปกป้องแดดด้วยตัวเองด้วยยาวนานถึงหกชั่วโมง โดยไม่ต้องเติมระหว่างวันเลย ตัวนี้คือแนะนำเลยนะคะ ตัวใหม่ ตัวเนื้อนะคะทั้งสามตัวไม่เหนียวเหนอะหนะเลย อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นเป็นเวลาเรา outdoor เนี่ยเราก็จะเอาออกไปใช้ค่ะ เพราะว่าเขากันน้ำ อืมเราไม่ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมด้วยหลิงก็เลยแนะนำให้ใครที่แบบชอบดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยอย่างหลิงมี
อืม
plan ไปเรียนดำน้ำก็
ค่ะ
หยิบไปใช้ที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านี่ก็คือพรีเซนเตอร์นี่คือศึกษาผลิตภัณฑ์มาดีมาก
ใช่เพราะเราชอบด้วย
เออ
ชอบด้วยแล้วแล้วรู้สึกว่า ใจมันตรงกับ Her Highness เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่จริงใจกับลูกค้าใช่ก็เลยแบบศึกษามาอย่างดี
ค่ะ เออ
ค่ะ
วันนี้ก็แฟนๆให้กำลังใจน้องหลิงเยอะเลยเนาะ
ใช
ทั้งไท่ยแฟน inter fan เต็มไปหมดเลย
ใช่ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดเลย ใช่
อืมวันนี้ใกล้ๆแล้วเนาะน้องหลิงเนาะสิบเอ็ดพฤษภาจะเป็นวันเกิด
อืมใช่
เป็นยังไงคะวันเกิดปีนี้
วันเกิดปีนี้เหรอคะเออเราก็อ้อวันเกิดปีนี้เรา เรากลับไป ที่บ้านเกิดของเราค่ะใช่ก็จะจัดแฟนมีตที่ฮ่องกงนั่นเองนะคะ
อ่า ค่ะ อืม
ใช่เหมือน
ก็ทำงานเนอะลูกเนาะ
ทำทำงานแต่ถือว่าทำงานก็ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นมันพอพอเวลาแฟนมีเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราทำงานก็คือไปไปเล่นเกมไปร้องเพลงให้แฟนๆฟังอะไรอย่างเงี้ยไปเจอแฟนๆแล้วแถมได้กลับบ้านด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อืม ไปเจอแฟนๆเออ
happy แล้วเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่แบบเอ่อ fan meet ทุกอาทิตย์
ค่ะ
เลยใช่
ไปไปรอบนี้นี่คือถือโอกาสจะแบบว่า holiday เลยด้วยไหมคะน้องหลิงนอกจากที่แบบว่าไปไปจัดงาน fan meet แล้วอะลูก
เออตอนนี้ก็อาจจะยัง
เพราะหนูไม่ว่างเลยนะคะ
เออเพราะว่าต้องกลับมาทำงาน <laughs> ใช่ก็อาจจะยังแต่ยังไงก็มีโอกาสค่ะใช่
อืม แล้วตอนวันเกิดปีนี้นี่คือตั้งใจอะไรยังไงบ้างสำหรับเราความพิเศษ
จริงๆ ความพิเศษของปีนี้จริงๆเออเป็นปีที่แบบก้าวสู่สามสิบแล้ว
อ่าเลขสาม
ใช่เลขสามแล้วซึ่งหลิงก็ไม่กลัวหลิงรู้สึกว่าตัวเลขแบบไม่ไม่ได้ matter สำหรับหลิงขนาดนั้นเพราะหลิงรู้สึกว่าข้างในหลิงแข็งแรง
อืม อืม
mindset หลิงแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อตั้งใจว่าจะ
เออ
spend time กับแฟนๆเลย
ค่ะ
ใช่แล้วก็แล้วก็หลิงรู้สึกว่าอยากให้เดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสุขทุกวันหาอะไรหาอะไรที่แบบหลิงรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เราเรามี
อืม
passion กับสิ่งนี้อะไร
อืม
ตั้งใจไว้ว่า happy ทุกวัน
แล้วแล้วคนพิเศษเหรอเขาเตรียมอะไรแบบพิเศษพิเศษให้เราในวันเกิดเราอะไรอย่างเงี้ยจะถึงแล้ว
อืม
ยังผูกไว้อยู่
เออ
เขาอุบหรือ
ซึ่งหลิงก็ผูกไว้
เขาอุบไว้
เราหรือยังไงฮะ
เขา
หรือเรา
เราเราก็เราก็อยู่ใช่เดี๋ยวรอดู
เออ จะมีการทวงเกิดขึ้นและอีกไหมฮะ
ไม่น่ามีนะ
เออ
แสดงว่ามีไว้แล้วใช่ไหมแต่ยังไม่
ใช่ใช่เตรียมไว้ให้แล้ว
คือออมเขาบอกไว้แล้วเหรอคะว่าเขาเขาเตรียมไว้ให้เราแล้ว
เขาไม่ได้บอก
<laughs> แต่เราคาดหวังไว้ว่า
แต่เราคิดว่า เพราะว่าน้องเป็นคนที่ไม่ว่าเทศกาลเขาเขาก็ใส่ใจไงเราก็เลยคิดว่าเออไม่น่าพลาด
อ่า
อ่า
เนาะ
ใช่
วันเกิดเราทั้งทีจะพลาดได้ไงใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ใช่ซึ่งปีที่แล้วก็เขาก็เตรียมให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีมีอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมอะคะ
ใช่ ไม่มี
อืม
ใช่ไม่ได้มีอะไรอยากได้เป็นพิเศษรู้สึกว่าเออให้อะไรเราก็ happy
แต่วันเกิดเราก็คืออยู่ด้วยกันอยู่แล้วเพราะไปแฟนมีตใช่ไหมลูก
ใช่อยู่ด้วยกันซึ่งวันเกิดน้องเราก็อยู่ด้วยกันใช่
เอออย่างนี้อย่างนี้น้องเขาจะทำเซอร์ไพรส์เรายากไหมหรือว่าไม่จำเป็นต้องเซอร์ไพรส์
ไม่จำเป็นก็ได้
เออ
ใช่
ควักออกมาให้ได้เลย
เอามาให้ได้เลยแต่ส่วนมากน้องเขาก็จะเซอร์ไพรส์
เออ
ใช่เดี๋ยวรอดู
แล้วพี่หลิงรู้ทันไหมปกติ
ฮะไม่ไม่รู้เลย
เออเขาเซอร์ไพรส์สำเร็จตลอดเลยเหรอ
ตลอด
อ๋อ
ใช่ตลอดเลย
เออ
ไม่รู้หลิงจะสำเร็จไหมเดี๋ยวรอดู
อ่
ตอนนี้เราเริ่มค่อนข้างจะจับจุดได้แล้วว่าเขาเอาไปมาแนวไหนอะไรยังไงยังไม่ได้
อา
จำไม่ได้
เขามาแบบแบบใหม่ตลอดเลย
ใช่หรือว่าเราเราไม่ทันหรือเปล่านะ แต่ว่าก็เซอร์ไพรส์ตลอด
เรา เราอาจจะไม่ทันน้อง
อืม
อืม
แสดงว่าอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แต่คือเขาก็มีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์ตลอด
ใช่
เออ
เช่นแบบมีเคยเหตุการณ์อะไรที่เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์มากๆหรออย่างครั้งล่าสุดที่ที่ที่ให้ให้ของขวัญก็เซอร์ไพรส์มากๆใช่ค่ะ
อะฮะ เออ พี่หลิงได้เห็นแบบ project แฟน ๆ บ้างไหมคะ เห็นแฟน ๆ เริ่มทยอยทำ project วันเกิดให้เราแล้วนะ
เห็นแค่เห็นแค่ในในโซเชียลที่เขาแบบเวลาแท็กมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตัวจริงยังยังไม่เห็นเพราะเรายังไม่ได้แบบไปออกไปสักเท่าไหร่หมายถึงว่าเวลาทำงานก็คือไปที่สตูดิโอเลยแล้วก็แล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ผ่านอืม
อืม อือๆ จะมีโอกาสไปเก็บแฟน project บ้างไหมลูก?
อืมอยาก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 มีนะหมายถึงว่าเดี๋ยวจะพยายามหาวันว่างแต่ว่าอาจจะเก็บเก็บไม่ครบ
เออ
แต่ถ้าแต่ถ้าเห็นก็จะเก็บ
เออเพราะเดือนนี้หนูก็ไม่มีวันว่างเลย
ค่ะ
<laughs>
ก็จะมีแบบหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ย
อานิดหน่อย
เออก่อนทำงาน
เออ อีกหนึ่งข่าวดีแล้วกันเนาะของปีนี้ของเรา ก็คือเรื่องของการเปิดแบรนด์ตัวเองด้วย
ค่ะ อ๋อใช่เป็นแบรนด์ที่
เออ
Always Wonder แล้วเร็วๆนี้ก็จะมีแบบอ่าของ Pastry ซึ่งเป็นขนมซึ่ง
จ้ะ
Always Wonder ก็คือจริงๆมันเป็นความฝันที่แบบหลิงตั้งใจทำมาตั้งแต่มันเล็กๆจนไม่คิดว่าครั้งล่าสุดที่เปิด Pop Up Store มันแบบมีคนสนับสนุนเยอะขนาดนี้คือเป็นภาพที่หลิงแบบ
อืม
คิดไม่ถึงอะแล้วหลิงพอเห็นภาพแล้วหลิงก็มีมีน้ำตากับสิ่งนั้นหลิงรู้สึกว่ามันเป็นกาลครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมไม่คิดว่าหลิงจะมีวันนี้ได้เลยก็ต้องขอบคุณแฟนๆเป็นครั้งแรกของหลิงก็มีผิดพลาดเยอะอาจจะก็มีผิดพลาดเยอะอยู่
ค่ะ
แต่ว่าหลิงก็แบบพยายามแก้ไขทุกวันเพื่อที่จะแบบคนที่มาเดินผ่านไปหรือว่าแบบแค่แวะมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็
อืม
อยากให้มอบอยากมอบความสุขให้กับแฟนๆ
อืม
ถ้าผิดพลาดอะไรก็ก็ก็ขออภัยด้วยนะคะใช่ก็พยายาม
เออแต่ว่า น้องหลิงเองคือ ซุ่มมาทำมา ห้า ปีเลยเหรอคะลูก เตรียมมา
ไม่อันอันอันนี้คือก่อนก่อนหน้านี้เตรียม
เออ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เราแบบคือหลิงเป็นคนที่แบบอยากมีแบรนด์ของตัวเองก็แบบมีขายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ใช่ซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีแบรนด์แบรนด์แบบหมูแดงแล้วก็
อา
ขนมคือ egg roll ที่ที่จริงๆต้องบอกว่าหลิงเป็นคนที่ชอบกินขนมมากๆคือหลิงเป็นคนที่ชอบพกขนมแล้วขนมอันเนี้ยเป็นขนมวัยเด็กของหลิงที่
อา อืม
ที่เข้ามาบ้านอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าถังอ่ะกระปี๊บหรอปี๊บ
อา ๆ ๆ ปี ปี
ตั้งไว้แล้วหลิงก็จะแบบ
โหลโหลใช่ไหม
ขโมยกินโหลโหลสีแดง
เป็นโหลเออเออ
ซึ่งมันคือ egg roll
เออ
แล้วหลิงแบบอยากกินมากแต่หาซื้อไม่ได้ก็เลยคิดจะอยากทำขึ้นมาเองเพื่อที่จะแบบสนองนิดตัวเองด้วยแล้วก็
อา
อยากให้แฟนๆได้ชิมวัยเด็กของหลิงว่าเป็นยังไง
อ๋อปีนี้แสดงว่า
ใช่
ซี อี โอ ทำงานหนักมากเลยนะคะเปิดตัวหลายธุรกิจ
<laughs> ใช่แล้วก็มีมีแบรนด์ accessory ด้วย
อ๋อ
ใช่ ซึ่งอันนั้นก็เป็น story ที่แบบหลิงออมที่ที่คิดคิดขึ้นมาเองค่ะ
อืมอืม อืม
ใช่ลองไปดู
ออกออกแบบคู่ด้วยกันหรือเปล่า
ใช่
ร่วมกันออกแบบ
ร่วมกันออกแบบ ซึ่งต่างคนต่างก็จะแบบดีไซน์ว่าเออมันมี story อะไรที่ที่เราชอบแล้วก็อยากมอบให้แฟนๆมาเวลาใส่แล้วรู้สึกว่าเออได้อยู่กับหลิงออม
อืม อ่าอยู่ข้างกายตลอด
ใช่อยู่ข้างกายตลอดก็ขอฝากทั้งสามแบรนด์นี้ด้วยกันนะคะ
พอไหมคะหรือว่าเอาอีกจะทำอะไรอีกไหมคะปีนี้
<laughs> เดี๋ยวลองลองดูว่ามีเวลาอะไรไหมแต่ว่าจริงๆไม่ว่าจะแบรนด์อะไรหลิงอยากแบบทำให้มันดีก่อนค่อยค่อยแบบมามามาให้แฟนๆเราได้ใช้
อืม อืม
ใช่ทุกทุกแบรนด์เลยคือความตั้งใจของหลิงหมดเลย
อืมนี่ขนาดหลิงไม่ค่อยมีเวลาหลิงทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
<laughs> ทำได้เราเรามีเวลา อาจจะนอนน้อยแต่ก็ได้นอน
<laughs> นอนนะ
แต่
แต่นอนนะ
แต่แต่เรา happy
เออ
ใช่ค่ะ
ตั้งเป้ากับเป้าหมายกับตัวธุรกิจเรายังไงบ้างลูก
อนาคตอยากมีอยากมีหน้าร้านของตัวเองเลย
อืม
ใช่
อืม
ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างคิดว่าน่าจะเป็นรูปเป็นร่างเร็วๆนี้
ยังไม่เป็นเลยเพราะว่าคือรู้เลยว่าเท่าที่ผ่านมาที่เปิด Pop up คือ เอ่อรู้ว่าตัวเองยังมีอะไรที่แบบต้องพัฒนาเยอะมากใช่ก็เลยอันนั้นก็อาจจะอีกยาวไกลใช่ใช่
อย่าง pop-up จะมีที่สองเพิ่มไหม
ตอนนี้ตอนนี้ยังยังไม่มีเลยค่ะ <laughs> เพราะว่า
อืม
ต้องแบบจริงๆลงทุนไปเยอะมากกับ Pop up Store อะไร
อ๋อ
ใช
ต้องทยอยทยอยลงทุนเนาะ
่ ต้องต้องทยอยทยอยลงทุนเยอะเยอะเกิน
<laughs> อ่ะพี่หลิงอีกเรื่องหนึ่งลูก
ใช่เยอะเกิน ค่ะ
ตอนนี้คือแบบคลินิกหลายๆคลินิกเขาบอกว่าแบบจากโพลเนาะเขาบอกว่าแบบผู้หญิงที่แบบว่าคนเขาเอาไปเป็นแบบว่าเป็นแบบไอดอลเป็นต้นแบบในการทำศัลยกรรมอะไรเงี้ย
อ๋อเห็น เห็นแวบแวบเห็นแวบแวบค่ะ
เออเป็นแบบเป็นเป็นหลิงหลิงคอง
หนึ่งพอ
ยังไง reference ในการทำศัลยกรรมคนอยากเหมือนเรากัน
จริงเหรอ
จริงเขาบอกเป็นเบอร์ต้นๆเลย
ไม่น่าเชื่อ
เชื่อเถอะลูก
ไม่น่าเชื่อ
เชื่อเชื่อเถอะค่ะ
เออ
หรือว่าคนที่ไปทำคือแฟนคลับเราเฉยๆ
เออ
แต่แต่จริงๆต้องขอบคุณมากๆที่แบบเออชอบ ใบหน้าเรา
อืม
ส่วนเรามองตัวเองทุกวันก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยขนาดนั้นคือมันก็ธรรมดา
เออ อ่ะ
บางวันก็เบื่อบ้าง ก็ลองคิดคิดดูนานๆว่าเออผู้หญิงคนนี้
แต่คนชมเราตลอดอยู่แล้วนะใช่ไหมผู้หญิงคนรอบตัวเขาจะชมเรา
ใช่ ใช่ก็ต้องขอบคุณทุกคำชมแต่เราก็ไม่ไม่เคยหลงนะ
เออ
ยังรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น
เราเราคิดว่าในความมั่น
Confidence ของเราน่าจะอยู่มาจากข้างใน
อืม
ใช่หลิงรู้สึกว่าหลิงมีมีมีนิสัยที่เป็นของหลิง
อ่า
แล้วหลิงก็รู้สึกว่าร่างกายหลิงแข็งแรงเพราะว่าหลิงได้ไปฟิตเนสดูแลตัวเอง
อืม
ใช่ที่แบบอาจจะไม่ได้ขาวอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสีผิวหรือว่าหน้าตาแต่เป็นเป็นแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืม เขาเรียกว่า
สิ่งนิยม
เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ
เรียกว่า
ข้างใน
เออ
เออ
inner
เออ
inner อ่า
ข้างใน
เออ
ใช่
ลุ้นเลย
ความสวยข้างใน
ความสวยจากภายในมาสู่ภายนอก
จากภายนอก
อ๋อเออ
เนาะ
อืมใช่ซึ่งหลิงรู้สึกว่าทุกคนมีมีความสวยแบบที่ตัวเองเป็นอยู่แล้วอย่างพี่ก็พี่ก็
สวยพี่ก็
สวย
สวยพี่ก็สวย
สวยใช่
เออ
ทุกคนตรงนี้ก็สวย
เออทุกคนสวยพวกเราสวย
มีเสน่ห์ ใช่ ใช่
แน่
ทุกคนสวย
เออพวกเราสวยพูดไปลูก
อืม ทุกคนสวย
เออ
พวกเราสวย
อ๋อพวกเราสวย
ทุกคนสวย
ทุกคนสวยพวกเรา
ทุกคนสวยทุกคนสวยพวกเราสวย
เออ
เออ
ใช่หลิงรู้สึกว่าทุกคนมีเสน่ห์เป็นของตัวเองอยู่แล้วอืม
เออแต่ว่าก็ยินดีเนาะที่ใครเขาจะเอาเราแบบหน้าเราไปเป็นต้นแบบเป็นอะไรอยากจะ แบบคล้ายเราหรืออะไรเงี้ย
อืม
เออเอาเล็บเราไปยืดได้นะ
ก็ยอมได้
เออ
แต่ต้องคิดดีๆ
พี่หลิงคะมันต้องทำให้เราเหมือนว่าดูแลภาพลักษณ์เราให้มันแบบต้องสวยเป๊ะอยู่ตลอดเวลาไหมอาจจะแบบว่าไม่
หลิงไม่ได้เป็นคนสวยเป๊ะนะต้องบอกว่าหลิงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยเป๊ะขนาดนั้นหลิงแบบบางวันก็เห็น
อืมอืมอืม
หลิงไม่สวยบ้าง
อืม
แล้วทุก
เออ
วันไหนคะลูก
วันนี้เออ
เออวันไหนไม่สวย
มีวันไหนไม่สวย
เออ มีน่ะ มีน่ะ
แล้วทุกวันนี้เวลาส่องกระจกที่บอกว่ารู้สึกตัวเองไม่สวยมันมีจุดไหนอะ ลองยกตัวอย่างสักจุดได้ไหม
เนี่ยวันนี้ก็สิวขึ้นกลางหน้าผาก
ตรงไหนเอ่ย
ตรงกลาง
อ่าน่าจะเป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆค่ะ
ใช่ ใช่มันก็จะมีมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเออวันนี้ไม่ค่อยสวยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เออ
ใช่แต่ว่าหลิงรู้สึกว่าแบบ เออหลิงไม่ได้เป็นคน perfect ขนาดนั้นเพราะว่าหลิงรู้สึกว่าไม่มีใคร
อืม
perfect
อืม
อืมซึ่งความแบบไม่ perfect ตรงนั้นนะมันคือเสน่ห์ของคนเรา
อืม
อืมใช่
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
เกิดเกิดเดือนเดียวกับน้องออมด้วยมีเล็งๆของขวัญไว้เซอร์ไพรส์ไหมเนาะ
ขอบคุณค่ะ อ้าวเมื่อกี้ก็ถามไปแล้ว
วันเกิดน้องออมไหม
อืม
วันเกิดน้องออม
พี่จะเซอร์ไพรส์กลับไหม
เออ
หลิงยังไม่ตอบ
อืม
ใช่
อ๋อ อ้าวแล้วถ้าบอกตอนนี้
ก็ไม่เซอร์ไพรส์ แต่มีแหละ
มีคำตอบไหม
แต่ไม่พลาดแน่นอน
เออ
จะเปิดธุรกิจให้ออม
หลิงหลิง จะใส่ใจน้องออมค่ะ
เออ
เออ
ใช้คำนี้แน่น
ได้
เดี๋ยวเขารู้
อ่า
เออ
อย่าให้เขารู้นะ
เออเดี๋ยวเขาจะโป๊ะเนาะ
เดี๋ยวมันฟ้อง
เออเขาไม่รู้เลย
เออ
แต่เรา
โอ้
บอก
อ่ะ insert ลูกอ่ะพี่หลิงก็ให้พี่หน่อยนะคะพี่หลิงกล้องนี้นะลูกนะหนึ่งสองหนึ่งสอง
กล้องนี้ต่อนะครับหนึ่งสองสาม
โอเค
เดี๋ยวหันทางนี้ต่อนะคะโอเคค่ะหนึ่งสองสามสวยมากค่ะหนึ่งสองสามโอเค
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่หลิงกล้องนี้ต่อนะคะกล้องนี้ต่อนะพี่หลิง พี่หลิง
อ่า
นี้หน่อยนะพี่หลิงขอสายตากล้องนี้หน่อยนะ
จ้าได้เลย
เดินเดินตรงนี้ให้นิดนึงได้ค่ะ
ตรงนี้ได้ยัง
โอเคตรงนี้
แม่
ตรงนี้โอเคไหม
เป็น candid หรือว่าจะให้ อ๋อเดี๋ยวให้น้องขยับไหม อันนี้เดี๋ยวขยับมากล้องงานนิดนึงนะลูกกล้องนี้อ่าโอเค
เมื่อตะกี้เหรอ
ไม่เรื่องแฟนมีตเป็นวันเกิดเขาที่จะไป พี่หลิงพี่หลิงกล้องพี่ด้วย หลิงทางนี้นะ
ค่ะ ตรงนี้เหรอคะ
โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขยับขยับได้เลยลูก
อ่ะหลิงสายตาทางนี้นะจ๊ะหนึ่งสองสวยมากหนึ่งสองสามอีกทีนะอีกทีนะวิดีโอนะคะวิดีโอนะคะหลิง
อ่ะพี่หลิงขอพี่หลิงขอด้านนี้อีกทีนึงนะคะ
แป๊บนึงนะคะหลิงขอสายตาทางนี้นิดนึง
พี่หลิงจ๋าขอ พี่หลิงจ๋า
เดี๋ยวขอสายตากล้องนี้นะคะเป็นวิดีโอ ลิงลิงลิง
มองไม่ถูก
พี่หลิงจ๋าพี่หลิง พี่หลิงจ๋าพี่หลิง
มองปาดไปปาดมาลูก
หลิงหลิงหลิงทางนี้นิดนึง หลิงขอสายตากล้องนี้ก่อน
ทีละกล้อง
อย่ากดดันเหลงหลิงสิวขึ้นแล้วอย่ากดดัน
อ่ะพี่หลิงกล้องนี้นะจ๊ะ
อ่ะหลิงเสร็จแล้วก็นี้ลูก มาเดี๋ยวขอกล้องนี้ต่อนะคะ หลิงขอด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
โอเค เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายต่อใช่ไหม ไปลูกไป เรียบร้อยนะคะ